ประวัติยุนจีออน นักแสดงชาวเกาหลีใต้ ยุนจีออนเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยุนจีออนเดบิวต์ในฐานะนักแสดงในปี สองพันสิบหก กับซีรีส์เรื่อง Memory และในปีเดียวกันนั้นก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Our Gap Soon จากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด เขาก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก นั่นก็คือเรื่อง Along with God the Two Worlds และผลงานซีรีส์ Hit the Top และ Stranger ปี สองพันสิบแปด มีผลงานซีรีส์เรื่อง มิสเตอร์ Sunshine และได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Dear My Room นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Where Starland อีกด้วยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง โจฟิลโฮ The Drawing Rain และปีเดียวกันนี้ก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Be Melodramatic Drama Special Understanding of Electric Shock เสิร์ชหัวใจให้เจอรัก วี ไอ พี และ Psychopath Diary ปี สองพันยี่สิบ มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง โอเค มาดาม และ Break Up Probation A Week และมีผลงานซีรีส์เรื่อง Memories และ Drama Special Modern Girl และผลงานซีรีส์ Netflix เรื่อง Sweet Home ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผลงานซีรีส์เรื่อง You Are My Spring Break Up Probation A Week Monthly Magazine Home และจิริซาน นอกจากนี้ก็ยังได้รับบทเป็นนักแสดงรับเชิญในเว็บซีรีส์เรื่อง The Witch Dinner ปี สองพันยี่สิบสอง ยุนจีออนมีผลงานซีรีส์เรื่อง Tomorrow เรื่องนี้โรอุน เอช เอฟ ไนน์ เป็นพระเอก โดยยุนจีออนรับบทเป็นยมทูตลิมระยองกู นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของยุนจีออนนำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของยุนจีออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ